กัมปนาทชื่อจริงๆชื่อเล่นกับลุงเชื้อบอกดวงตาข้างนี้นะมันมืด มืดมองอะไรมองเห็นต้นมะม่วงอ่ะก็รู้สึกว่ามันดำปึ๊ดหมดไม่รู้ว่าสีมะม่วงหรือสีอะไร มองเป็ดมองไก่ประมาณ2 เมตร 3 เมตรก็มองไม่เห็นได้ยินแต่เสียงตอนนี้รับประทานเข้าไปแล้วนะ4 กล่องแต่แรก ทานไป3 กล่องเอ๊ะรู้สึกว่าขี้หูขี้ตามันออกดีเหลือเกินออกแล้วคันหางตาคันอะไร พอทานหมดกล่องที่4ตอนนอน2 เม็ดเช้าหลังอาหาร2 เม็ดตาเรารู้สึกว่ามันดีขึ้นดีก็ที่เรารับประทานยาขนาดที่เขาแนะนำมานั่นน่ะ มันไม่สบอารมณ์แล้วมันไม่ดีไม่โกรธแต่อันนี้เรากินไป4 ซองแล้ว4 กล่องแล้วรู้สึกว่ามัน เลื่อมใสขึ้นมาว่ะมองเห็นอะไรต่อมีอะไร ไปได้ไกล จ้างคนขับรถ ไปทำหัวหินไปอะไรเนี่ย200 500 200 500เข้าป่าเลี้ยงเขาต้องจ้างเขาแต่ตอนนี้ขอโทษนะครับ ไปเองได้สบายมากขอเชิญชวนพรรคพวกนะที่ดวงตาเป็นแบบผมนะที่ผมประสบด้วยตาของผมเองเนี่ยผมเป็นเนี่ย ผมขอเชิญชวนพรรคพวกอย่าเชื่อผมแต่ลองมากิน ดีคอนแทคดูว่ารสชาติดวงตาของท่านจะมองเห็น ใสขึ้นไหมหรือยังไงเนี่ยอย่าเชื่อผมแต่ต้องทดสอบด้วยตัวของตัวเองดีคอนแทคดีจริงๆผมรับประกัน
ดวงตาคุณอ่อนล้าเต็มทีหลังจากผ่านการใช้งานมาตลอดหรือเปล่า ถึงเวลาแล้วที่จะดูแลดวงตาเพื่อสุขภาพที่ดี D-Contact สุดยอดผลิตภัณฑ์ขายดีอันดับหนึ่งในเอเชีย ด้วยนวัตกรรมนาโนเทคโนโลยี ซึ่งร่างกายดูดซึมได้อย่างรวดเร็ว สารซานโทฟิลและไคลท็อกซาตินที่สกัดจากดอกดาวเรือง จะเข้าไปบำรุงจอประสาทตา และสามารถคงอยู่ในตาเพื่อฟื้นฟูดวงตาได้ดีขึ้น D-Contact ช่วยบำรุงดวงตา เหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาสายตาและดวงตา อาทิ จอประสาทตาหลุดลอก ต้อหิน ต้อกระจก จอประสาทตาเสื่อม จอตาเปลี่ยนแปลงจากโรคเบาหวาน สายตาพร่ามัว สายตาสั้น สายตายาว สายตาเอียง ตาบอดสี ตาล้าจากการทำงานหนัก ผู้ที่ใส่คอนแทคเลนส์เป็นเวลานาน ตาแห้ง วุ้นในลูกตาเสื่อม เยื่อบุตาอักเสบ D-Contact ช่วยส่งเสริมการมองเห็น ช่วยป้องกันจอตาเสื่อม ลดความเสี่ยงการเกิดต้อกระจก ช่วยรักษาการรับสีของตา ดูแลสุขภาพตาเพื่อดวงตาที่ดีด้วย D-Contact